สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พังน้องอรแฟมิลี่นะครับผม วันนี้พามาชม น้องช้างครับสองสาวเลยครับ มาชมน้องช้างมาอยู่ใหม่เนาะ มาใส่อยู่ในพื้นที่ครับ ใกล้ๆกันเนี่ยครับ นี่ เชือกเชือกเชือกน้องนี่น่าจะท้องนะครับ คนน้องน่าจะท้อง เพราะว่านม เริ่มเลยครับ ก็ตกงานนะครับ ตกงานมาอยู่นี่ร้อนมาพึ่งเย็นเนาะ มาอยู่ใต้ต้นไม้นะจ๊ะอีจ๊ะอี เอา เอานะเอาอี ยังไม่คุ้นชินกันนะครับ เออเข้ามาทักทายหาของกิน เดี๋ยวหน้าเอาของมาฝากเนาะนี่ สาวน้อยครับสาวเนาะสาวสวยครับท้องแล้วครับผมบนสูง บนสูงสวัสดีครับแล้ว สวัสดีค่ะยัง เดี๋ยวเอาผลไม้มาฝากเนาะ ก็มาอยู่นี่กับพี่สาวเขาแล้วครับ พ่อควานเขาพามาอยู่อาศัย อยู่ด้วยกันโอ้ย เขี้ยวเธอยาวจัง ก็น่าจะเป็นช้างนิสัยดีนะครับ จับได้นะครับ เป็นพ่อควานเขาเอามาก็โย้ยจับได้นิสัยดีมาก ดูแล้วสองพี่ทั้งน้องแล้วครับ แต่น้องคนน้องนี่ท้องนะครับ คนนอนท้องแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้ถ้าอะไรผลไม้ได้ดีก็จะมาฝากเด็กๆครับผมเอาไปฝากสองเอามาฝากสองสาวด้วย พอให้สองสาวของเราได้ทานผลไม้บำรุงด้วยเนาะ <laughs> บำรุงคนน้องนี่ท้องนะ น่าจะเป็นน่าจะประมาณปีหนึ่งนะครับผม ดูแล้วน่าจะประมาณปีหนึ่งเนาะช้างสาวดูง่ายครับ ช้างสาวดูง่ายเพราะว่านมตั้งเต้าแล้วก็ ท้องเลยครับ อันนี้ผูกหลบแดดหลบฝนเฉยๆนะครับเดี๋ยว เวลานั้น ควานเขาจะไป พอควานเขาจะเอาไปล่ามตรง ข้างหลังเนาะ ตรงด้านหลัง หาของกินแล้วครับ เดี๋ยวไม่มีมาฝากจ้ายังไม่มีมาฝาก ยังไม่คุ้นชินกันนะครับเดี๋ยวคุ้นชินกันก็ ง่ายนะครับเขายังจำกลิ่นเราไม่ได้เนาะ ดูดูดูทางไอเขาเรียกอะไรนะ ท้องข้างล่างน่ะเป็นถุงถุงน้ำใช่ไหม กับช้างท้อง เห็นไหมเนาะก็ซูมไปดูใกล้ๆครับ นี่ ตรงตรงเป็นเป็นน้ำน้ำ ขนายยาวเฟื้อยเลย <laughs> ก็อยู่ท้ายสวนของเรานี่แหละครับ อยู่ติดกับคุณยายนี่แหละครับ ข้างหลังคุณยายเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตวันหน้าเอาผลไม้มาฝาก เด็กๆดีกว่าฝากสาวๆ <laughs> ได้มาจาก เอฟ ซี เราก็ฝากเลี้ยงเลยเนาะถือเป็นการฝากเลี้ยง ผลไม้เด็ก สาวๆด้วยกันเลย คุณแม่ด้วยเนาะ คุณแม่มือใหม่ <laughs> คุณแม่ลูกมือใหม่ พี่สาวเขาอยู่ฝั่งนู้นนะครับ พี่สาวเขาจะโตกว่าน้องสาวนิดนึง ยังไม่ได้ถามนะชื่อเสียงเรียงนามยังไม่ได้ถามว่าชื่ออะไรบ้างเนี่ย สองสาวเนี่ย ไม่สนใจเราแล้วไม่มีของฝากเนาะไม่สนใจเราเลย <laughs> วันหน้าเดี๋ยวเอาของมาฝากครับผมสองสาวนี่เลย หรือว่าท่านใดต้องการจะจะเลี้ยงสับปะรดก็ได้นะครับ ก็ดีนะครับให้สำหรับสองสาวที่มาอยู่ในครอบครัวของ พังกมูลเนาะช่องพังน้องออนมาอยู่ของครอบครัวเราเนาะถือเป็นครอบครัวของเราแล้วครับ เพราะว่าพ่อควานเขาก็ ไม่มีช่องทางเนาะ ก็ตกงานมาจากฝั่งนู้นหลาย ห่างจาก คุณยายประมาณสัก ห้าหกสิบโลน่าจะได้นะ ก็ไม่มีที่อยู่ตรงนั้นก็ปิดสวนก็ ก็ย้ายไปย้ายมาไม่มีที่ไปก็มา อยู่ที่ สวนคุณยายพังคมูล ก็ตกงานกับคุณยายพังคมูลเลยครับ <laughs> ก็ดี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 มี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 เพื่อนเนาะ คุณยายของเราจะมีเพื่อน นี่พี่สาวเขานะครับพี่สาวก็เดินมาแล้ว คนน้องนะครับท้อง เชือกน้องท้องแต่พี่ไม่ท้องนะ ยังไม่คุ้นจังกันจ้านี่โยนดินทักทายเลย <laughs> เดี๋ยวคุ้นหน้ากันก่อน เดี๋ยวเราจะมาเข้ามาทักทายกับ เอฟ ซี เนาะ ก็นิสัยน่าจะดีทั้งสองเชือก ก็ผูกด้วยกันนะครับอยู่ด้วยกันนะพี่กับน้องนะดูทรงแล้วน่าจะเป็นพี่กับเป็นน้อง กันนะพี่สาวกับน้องสาวจ้าเอ๋จ้า เนี่ยไปละ เอาสวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะยัง เดี๋ยววันหน้ามาทักทายเขาครับที่พี่สาวเขานู้นน้องสาวเขานะ เชือกที่ท้องอยู่ ยังไม่มีของมาฝากเดี๋ยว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 รอใจเย็นๆ เดี๋ยวผลไม้มาฝากครับสาวๆ ครับคนท้องเนี่ย ก็ดีครับถือเป็นการเลี้ยงผลไม้ น้องช้างอีกร่วมด้วยช่วยกันนะครับ บำรุงครรภ์ไปในตัวเนาะ ช้างสาวก็ได้ผลไม้ก็น่าจะดี ช้างท้องอย่างนี้ ขนายยาวมากนะครับผมเขาเรียกว่าขนายนะเหมือนจะเป็นงานะ คล้ายๆงาแต่ช้างเพศเมียก็เรียก ขนาย พี่สาวมีข้างเดียว <laughs> น้องสาวมีสองข้างเลยเริ่มเลย เดี๋ยวยังไม่คุ้นหน้ากันครับเดี๋ยวคุ้นหน้าก่อนเนาะ จ้าอี เดี๋ยวคุ้นหน้าจะ พามาชมใกล้ๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่คุ้นหน้าเขายัง ระแวงเราอยู่ว่าใครมาเนี่ย <laughs> มายืนทำอะไรหันหน้าหันหลังใส่ เดี๋ยวมีผลไม้มาก็โอ้ยดีใจเราเห็นเอาผลไม้มาฝากก็ดีใจ ก็จะเดินมาหาเลยนะครับ เป็นสัญชาตญาณเนาะ น้องช้างถ้าใครให้กินผลไม้จะจะชอบจะรักนะครับ จะเดินเข้ามาหาเลย เห็นเรามาเราไม่มีผลไม้ก็เดินมาหาเหมือนกันนะเออว่าเออมีมาฝากหรือเปล่า ก็ดีครับ เอาไม่กลับมาทักทายหน่อยเหรอไปแล้ว <laughs> ไม่กลับมาทักทายกันหน่อยเหรอจ้า ยังไม่คุ้นเนาะ เดี๋ยววันหน้าคุ้นกันก่อนนะครับเดี๋ยวจะพามาทักทายคุณแม่คุณพ่อ เอฟ ซี นะครับผม ทักทายท่านผู้ชมเนาะ ทักทาย ไปแล้วนู่นนู่น หนีไปแล้ว ครับผม วันนี้พามาดูครับผมมาชมว่ามี ข้างหลังสองเชือกนะครับ เป็นช้างท้องหนึ่งเชือกและช้างและพี่สาวคนหนึ่งเชือกนะครับ อันนี้ร้อนมาเพิ่งเย็นของเรา ก็วันหน้าถ้ามี เอฟ ซี ให้คะแนนเยอะๆก็น่าจะจะต่อยอดในเรื่องสับปะรดให้เขาได้นะครับหรือท่านใดต้องการจะเลี้ยง สับปะรดก็ได้นะครับผมถือเป็นการเลี้ยง น้องช้างเลี้ยงช้างทองไปในตัวด้วย แบ่งปันกันครับผมช่วยเหลือกัน ชาวช้างช่วยช้างถึงช้างนะครับ ดูดูถู <laughs> สนเอาเรื่องกันกันนะพี่สาวเขาเนี่ย ครับผมกราบขอบพระคุณนะครับที่รับชมรับฟังนะครับช่องพังน้องอรแฟมิลี่ กระผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยเนาะกราบฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในทำคำ อี พี ต่อไปเนาะ และเป็นกำลังใจให้กับ ชาวช้างของเราครับผม กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งที่รับชมรับฟังนะครับวันนี้ขออนุญาตไปก่อนครับผม ขออนุญาตไปแล้วครับมีพาสาวๆมาทักทายครับผม ท่านใดต้องการเลี้ยงสับปะรดก็ยินดีนะครับผมยินดีนะครับผมเป็นสะพานบุญนะครับให้น้องช้างที่ตกงานของเรานะครับผมขอบพระคุณมากครับผม ไปแล้วครับขอบคุณครับ